ครับผมลูกค้า เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูอีกอีกปัญหาหนึ่งหน้าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ กับลูกค้าที่ มีปัญหาในเรื่องของห้องน้ำรั่วนะครับ ชั้นบนมาดูกัน อันนี้คือแผลที่ผมเจาะเพดานออกเพื่อที่จะซ่อมนะครับ แต่ว่าลูกค้ามีการซ่อมมาแล้วเนาะเนี่ยรอยเนี่ยเห็นไหมนะครับ รอยที่ไม่ค่อยเรียบร้อยแหละคืองานซ่อมนะครับ ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับ คือลักษณะของชั้นพื้นที่ไม่แข็งแรง แล้วมันเกิดการคลายตัวนะครับของน้ำออกมาเป็นหินปูนแบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นโครงสร้างค่อนข้างที่จะหนาแน่น แล้วตัวของน้ำซึมผ่านออกมาเป็นแบบ ซึมนะครับ ผมค่อยๆซึมเป็นหินปูนนะครับสักพักหนึ่งนะครับแล้วนะครับ ผมหลายปีสะสมมา อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น floor drain นะครับ ผม floor drain ท่อน้ำทิ้งที่อยู่ด้านบนนะครับ ผมก็เป็นลักษณะแบบนี้มีการรั่วซึมนะครับ แผ่นพื้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันเป็นแผ่นเดียวกันต่อเนื่องนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำสามารถที่จะไหลออกไปตรงไหนก็ได้นะครับ ไหลออกไปตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ไม่ใช่ท่อนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ท่อรั่วนะครับ ผมให้เข้าใจแบบนี้นี่ไม่ใช่ท่อรั่ว แต่เป็นการซึมน้ำผ่านชั้นพื้นที่อ่อนนุ่มที่สุดนะครับ ของโครงสร้างนะครับ นี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับเนี่ยหินปูนเนี่ย นะครับ นานมากนะครับ เนี่ย พยายามที่จะออกดันตัวเองออกมานะครับ พยายามที่จะดันตัวเองออกมาหลายจุดนะครับ ผมหลายจุด ก็เป็นลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็แก้ไขด้านบนแล้วนะครับ น้ำที่ซึมลงมาเป็นน้ำใหม่จะไม่มีมานะครับ ตัวเก่านี้ก็จะแห้งเหือดไปนะครับ นะในวิธีการ นะครับ ผม ก็เอามาให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันนะครับ ผมวันนี้เป็นการซ่อมนะครับ ซ่อมด้านบนเดี๋ยวนี้ก็มาปิดด้านล่างนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าดู ดูกัน นะครับ ผมให้เข้าใจไปด้วยกันนะครับ ว่าไม่ใช่พื้นนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้คือห้องนอนแล้วนะครับ ผมแต่น้ำสามารถที่จะไหลลอดเข้ามานะครับ ในชั้นพื้น ด้านในเนี่ยลามิเนตเนี่ยพังหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผม โอเคครับผม